วิน แต่โปสเตอร์เนี้ยเราขอนะ เรายังอินอยู่อะ
โอ้โห ไม่คิดเลยนะว่าจะเป็นขนาดเนี้ย
พี่แก้วใช่ไหมทิ้งเขาแล้วจะไปเอาโปสเตอร์ของเขาอีกอ่ะอุ้ยน่าสงสาร
แก สิเขาเลิกกันแล้วยังจะไปยืนถือเขาอีก พูดแต่จะว่าไปเนี่ย ถึงเขาจะเคยเทคุณวิน แต่ก็ไม่แปลกนะคะ ถ้าคุณวินจะกลับไปชอบเขาอะ
ก็เพราะพี่วินคิดแบบนี้ไง มันก็เลยมีครั้งที่สองเกิดขึ้น
ครั้งเนี้ยหอยก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย โอ้ยพี่วิน สูบเต็มแล้วครับพี่ โอ้ย
ดีมากไอ้หอย
ทำเป็นเถอะปั่นจักรยานเห็นหน้าแล้วอยากจะปั่นใส่
กูได้ยินนะเว้ย
เฮ้ยโอ้โหดีจังเลยครับผม
ฮะ กูไม่ได้ชอบจักรยานแต่แฟนกูอินกับจักรยานอยู่ตอนนี้เข้าใจป่ะ
ทำไมคำพูดคุณคุณ
เติมลมเสร็จแล้วก็ไปดิฮะ
ครับไปแล้วครับ
เออไป
ครับ ไล่กูเป็นหมาอีกแล้ว ทนอีกหน่อยเว้ยฝึกงานเสร็จก็ไม่ต้องเจอหน้าผู้ช่วยเฮงซวยนี่แล้ว
แก้วมาพอดีเลยเราเพิ่งเลิกงานเสร็จพอดี เดี๋ยววันนี้นะเราจะไปปั่นจักรยานที่สุวรรณภูมินะเขากำลังฮิตเลย
ไม่เอาอ่ะ เราไม่อินแล้ว
ไม่กับจักรยานแล้วเหรอ
จักรยานอะเรายังอิน แต่เราไม่อินกับวินแล้ว
แล้วเหรอ เราถามจริงๆนะ เราทำผิดตรงไหนหรือเปล่า
วินก็ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก แต่ เราก็แค่อิ่มตัวกับวินแล้วอะ
โอ้โห ภาพซ้ำอย่างกับเดจาวู
ขอบคุณมากๆเลยนะที่ยอมกลับมาคบกับเรา ขอโทษนะ อุ๊ย เกือบลืมเลย เห็นวินบ่นว่าปวดขาใช่ไหม เราเลยซื้อมาให้ ปวดตรงไหนก็ฉีดตรงนั้นนะ
กูบ่ได้ปวดขา กูปวดมองนี้ เออ
ความต้องการทางแพทย์สูง ช่วยพยุงผมขึ้นเตียงหน่อย เจ็บจริงๆไม่ได้ สำออย คุณหมอช่วยดามผมหน่อยแล้วกัน